แม่จะขอให้ ซีมาพักอยู่เราสัก2-3 วันนะ
อืม ได้สิ
ขอบใจนะ
ที่รักเขาอยากไปที่นี่อ่ะ
อืมน่าเที่ยวเหมือนกันนะ ฮัลโหล
ฮัลโหลแม็ก
แกร้องไห้ทำไมเนี่ย
แม็กเราเลิกกับพีพีแล้วนะ
ตอนนี้แกอยู่คอนโดใช่ปะ ใจเย็นๆก่อนนะเดี๋ยวฉันจะรีบไปหา รอแป๊บ จู เดี๋ยวผมขอไปธุระก่อนนะ แล้วผมจะรีบมา นี่แกโอเคใช่ไหมอะ
อืม โอเค
แน่ใจนะ
แม็ก ไปเหอะ
จู
อืม
พอดีเพื่อนแม็กเพิ่งเลิกกับแฟนมา แม็กจะขอให้ ซีมาพักอยู่เราสัก2-3 วันนะ
อืม ได้สิ
ขอบใจนะ
งั้นเอาของขึ้นไปเก็บข้างบนก่อนนะ
อืม
มาเดี๋ยวเราถือให้
แม็กสั่งอะไรยังอ่ะ
ผมสั่งไปแล้วอ่ะ
จู จะสั่งอะไรเพิ่มไหม
ไม่เป็นไรอ่ะ เดี๋ยวดูก่อนกลัวกินไม่หมด
นี่ไงมาแล้วเฮ้ย ไก่ที่แกชอบอ่ะ แล้วก็ข้าวผัดไข่ไม่ใส่หมูของโปรดแกไงอ่ะ นี่
โห แกจำได้ขนาดนี้เลยเหรอ
นี่ไง ของโปรดแกไม่ใช่เหรอลาบอีสานอ่ะ เฮ้ย กินเยอะๆนะ เออ จูอันนี้ไก่ปีกไก่ทอดน้ำปลา
แม็ก แม็กจำไม่ได้เหรอ ว่าจูไม่กินไก่อ่ะ
งั้นเอาข้าวผัดแทนไหม อร่อยนะร้านเนี้ย นี่ กินเยอะๆนะ วันนี้แกอยากไปไหนเปล่า ฉันจะตามใจแกเป็นพิเศษเลยนะ
อืมไม่อ่ะ เบื่อเบื่อไม่อยากไป อ้าวจู อิ่มแล้วเหรอ
อืม พอดีจูไม่ค่อยหิวอ่ะ แม็ก เดี๋ยวจูเข้าบริษัทก่อนนะ พอดีมีงานอ่ะ
อืม ได้ดิ งั้นเย็นนี้เจอกันนะ เออ กินเยอะๆดิ ของโปรดแกเนี่ย
โหแก ฉันกินจนท้องจะแตกแล้วเนี่ย
ของอร่อยอ่ะ
พอเหอะ
เช็ดแบบนี้มันจะแห้งไหมเนี่ย
ปกติเราก็เช็ดแบบเนี้ย
มา เดี๋ยวเราเช็ดให้
นี่ แกเช็ดผมเป็นด้วยเหรอ
อืม จู นี่คุณเป็นอะไรอ่ะ
เป็นอะไรงั้นเหรอ แม็กคิดว่าเราโอเคเหรอ ที่แม็กทำแบบนี้อ่ะ
แม็กทำอะไร แม็กแค่ดูแลเพื่อนเองนะ
ดูแลเพื่อนเหรอ แม็กจำอะไรหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับเพื่อนได้อะรู้ว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไร แล้วจูล่ะ แม็กเคยจำอะไรได้บ้าง แม็กไม่เคยดูแลจูเหมือนที่แม็กดูแลเพื่อนเลยอะถามจริง จูยังเป็นแฟนแม็กอยู่ไหม ทำไมจูรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะจู นี่เข้าใจผิดกันไปกันใหญ่แล้วอะ
เข้าใจผิดเหรอ แม็กลองเอาคำพูดของจูไปคิดดูนะ ว่าเพื่อนเขาทำกันแบบนี้เหรอ
ซี นี่แกจะไปไหนอะ
แม็ก คือเราว่าเราจะกลับคอนโดอะ เราไม่อยากเป็นต้นเหตุทำให้แม็กกับจูต้องทะเลาะกัน
เดี๋ยวซี เราเป็นห่วงแกนะ
ขอบใจนะ แต่เราดูแลตัวเองได้อะ จริงๆ เรารู้นะ ว่าแม็กคิดยังไงกับเราอะ แต่เราคิดกับแกแค่เพื่อน อีกอย่าง เราก็ไม่อยากเสียเพื่อนอะ
เดี๋ยวก่อนซี ดูแลตัวเองด้วยนะ
อืม
จู ผมขอโทษนะ ต่อไปผมจะไม่ทำแบบนี้อีก
แม็ก แม็กจะมีเพื่อนผู้หญิงกี่คนอะจูไม่เคยว่าหรอกนะ แต่จูขออย่างเดียว แม็กอย่าทำเหมือนจูไม่มีตัวตนได้ไหม
อืม ได้สิ แม็กสัญญา นะ
สัญญาแล้วนะ